ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดต วันพฤหัสนี้หรือว่าสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่และก็แพ็คเก่านะครับที่ยังอยู่และมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เริ่มไล่เรียงกันที่แพ็คแรกคือแพ็คของ Epic Bayern Munich กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนี้คนเป็นแพ็คที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับคนก็ยังอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับก็สามารถเก็บทองรอเปิดกันได้เลยนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีก 5 วันเลยด้วยกันนะครับ และสำหรับแพ็คที่จะหมดอายุก็คือแพ็คของ Epic Romario นะครับวันนี้ก็จะหมดอายุไปเช่นเคยสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับรวมไปถึง นักเตะเนี่ยทุกคนนักเตะของ Showtime ที่มีการวนแพ็คกลับมานะครับที่นำทัพโดยโฟเรียนเวียสนะครับเอนโซ ฟ r นันเดสและก็โดมินิกโซบอสไลนะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับ และสำหรับตำนานใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคิวของตำนานคนไหนนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดก่อนกันนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมไปถึงพวก Showtime ต่างๆที่หลายคนรอคอยนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคิวของนักเตะคนไหนนะครับ ต่อมาก็ฝั่งของ Player of the Week นะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับ ก็มีการคาดการณ์มาคร่าวๆถึง 2 รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกคือรูปแบบของ Player of the Week Worldwide การ์ดสีเขียวธรรมดาคนหรือว่าเป็นรูปแบบของสโมสรแต่ละลีกนะครับ ก็มีทั้งหมด 11 คนด้วยกันนะครับนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่คนโคดี้กักโปนะครับ ลีออนกอริสกาทุกคนมีกอนซาโลรามอสนะครับทุกคนไบลี่ครับทุกคนก็มีเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะครับมีมหาเทพลูคัสบาสเกวสด้วยนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งรูปแบบคือรูปแบบของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกการ์ดสีม่วงคนหรือว่ายูโรเปียนคัพแชมเปี้ยนชิพนะครับ อันนี้ก็มีการคาดการณ์มาทั้งหมด 11 คนเช่นกันนะครับทุกคนนำทัพโดยประธานเป้ทุกคนโจชัวคิมมิดนะครับ โบโยซาก้าทุกคนเฟเดโกบาเวเด้ครับกวาดิโอนครับทุกคนอุสมานเดมเบเล่ราฟินยาเดอปอทุกคนคริสเตนเซนลูนินและก็แซดกรานาบีนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็แพ็คเพิ่มเติมก็น่าจะมีการแจกฟรีสำหรับนักเตะของอินเตอร์มิลานนะครับสำหรับการฉลองแชมป์ของกันโชซิราอิตาลีนะครับวันนี้ก็รอรับของฟรีกันได้เลยนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นไอเทมต่างๆทุกคนการแจกทองฟรีแล้วก็แจกฟรีไอเทมเช่นเดียวการเปิดแพ็คฟรีนะครับรวมไปถึงการแจกทองฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.